ในอนาคตนักบินอวกาศที่เดินทางไปยังดวงจันทร์อาจมีโอกาสเข้าถึงน้ำได้ง่ายกว่าที่เคยคาดการไว้ค่ะ ผลการทดลองล่าสุดชี้ให้เห็นว่าดวงอาทิตย์กำลังเติมเต็มทรัพยากรน้ำบนพื้นผิวดวงจันทร์อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากดวงจันทร์ไม่มีสนามแม่เหล็กปกป้องเหมือนโลก พื้นผิวของมันจึงถูกโจมตีด้วยอนุภาคพลังงานสูงจากลมสุริยะตลอดเวลานักวิทยาศาสตร์พบว่าไอออนไฮโดรเจนจากลมสุริยะสามารถจับกับอะตอมออกซิเจนในฝุ่นหินบนดวงจันทร์ก่อกำเนิดเป็นไฮดรอกซิลและโมเลกุลน้ำโดยเฉพาะในเขตขั้วโลกที่มีเงาอยู่ตลอดเวลา เพื่อยืนยันกระบวนการนี้หลี่เซียเหยียนักวิทยาศาสตร์จาก NASA นำทีมทดลองในห้องปฏิบัติการด้วยตัวอย่างหินจากภารกิจอพอลโล 17 โดยยิงไอออนไฮโดรเจนเข้าใส่ในสภาพจำลองบนดวงจันทร์ หลังการทดลองหลายวันนักวิจัยพบสัญญาณที่บ่งบอกการก่อตัวของโมเลกุลน้ำและเมื่อให้ความร้อนตัวอย่างจนถึงอุณหภูมิกลางวันของดวงจันทร์น้ำบางส่วนก็ระเหยออกไปแต่เมื่อตัวอย่างเย็นลงและได้รับลมสุริยะอีกครั้งร่องรอยของน้ำก็กลับมาปรากฏอีก ผลการทดลองยังสอดคล้องกับการสังเกตการจากภารกิจสำรวจก่อนหน้านี้ที่พบว่าพื้นผิวดวงจันทร์อาจสร้างน้ำได้